กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย คุณคิดยังไงกับช่อง POM Channel ถ้าคิดเห็นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิป ผมจะทำพยายามลงคลิปให้เยอะมากที่สุด จอด นี่มันนกทอดนี่นะ พระเจ้าจอด โอเค คุณคิดยังไงกับช่อง POM Channel ถ้าชอบ ช่องนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็ นาย ไม่ใช่ สำหรับคลิปนี้ คุณก็อย่าลืมไปตัดตะไคร้หลังบ้านให้ผมด้วย ก็แปลว่ากด Subscribe หรือติดตามนั่นเอง แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปของผม สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ฮู้ฮู้ฮู้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย โอ้ไอสัตว์